สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนในลักษณะทางกายภาพ เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ ดิน น้ำ แร่ สัตว์ป่า พืชพันธุ์ธรรมชาติ ดินเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการสลายตัวผุพังของหินและแร่ ผสมคลุกเคล้ากับซากพืชซากสัตว์ ที่ย่อยสลาย ดินในแต่ละพื้นที่มีคุณสมบัติ เช่น ความอุดมสมบูรณ์ การอุ้มน้ำ การระบายน้ำ แตกต่างกัน น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ แหล่งน้ำที่มนุษย์นำมาใช้มีสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง หยาดน้ำฟ้า คือน้ำที่ตกลงมาจากฟ้า เช่น ฝน หิมะ ลูกเห็บ สอง น้ำผิวดิน คือน้ำที่ไหลหรือขังอยู่ตามพื้นดิน เช่น แม่น้ำ บึง ห้วย หนอง ทะเลสาบ สาม น้ำใต้ดิน คือน้ำฝนบางส่วนที่ไหลซึมลงสู่ชั้นน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์เรียกว่าน้ำบาดาล ได้จากการขุดเจาะและสูบขึ้นมาใช้ แร่คือสารประกอบอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งได้เป็นสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง แร่โลหะ เช่น ทองคำ เหล็ก สังกะสี สอง แร่อะโลหะ เช่น หินปูน ยิปซัม หินอ่อน สาม แร่เชื้อเพลิง เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ สี่ แร่รัตนชาติ เช่น เพชร ทับทิม มรกต สัตว์ป่าหมายถึง สัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลง หรือแมง ซึ่งโดยธรรมชาติย่อมดำรงอยู่ในป่าหรือในน้ำ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดประเภทของสัตว์ป่าไว้สองประเภท คือ หนึ่ง สัตว์ป่าสงวนมีสิบห้าชนิด ได้แก่ กวางผา เก้งหม้อ พยูน แรด เลียงผา นกกระเรียน สมันหรือเนื้อสมันถือเป็นสัตว์สงวนที่สูญพันธุ์แล้ว โดยสมันในธรรมชาติตัวสุดท้ายตายเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรี และสมันเลี้ยงตายเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่จังหวัดสมุทรสาคร ควายป่า สอง สัตว์ป่าคุ้มครอง เช่น นกกระหัง นกฮูก เสือโคร่ง สัตว์ป่ามีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ แต่ปัจจุบันมีจำนวนลดลง เนื่องจากการล่าของมนุษย์ เพื่อนำมาเป็นอาหาร หรือนำชิ้นส่วนมาผลิตเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น นำหนังมาทำเครื่องนุ่งห่ม ทำกระเป๋า พืชพันธุ์ธรรมชาติ หมายถึงพืชที่เกิดขึ้นเองในท้องถิ่น ไม่ใช่พืชที่เพาะปลูกขึ้น ลักษณะของพืชพันธุ์ธรรมชาติมีความแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิอากาศและดิน พืชพันธุ์ธรรมชาติมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น ทุ่งหญ้าใช้เลี้ยงสัตว์ ป่าไม้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งผลิตไม้สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย ขณะเดียวกันในแต่ละจังหวัดก็จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งกันและกันระหว่างจังหวัด เช่น ในจังหวัดสระบุรี มีหินอ่อนและหินปูนเป็นจำนวนมาก จึงมีการผลิตหินอ่อนและหินปูน เพื่อส่งออกไปยังจังหวัดอื่นๆที่ขาดแคลนคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ โดยคุณครูยกตัวอย่างไว้แล้วหนึ่งข้อ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ